ทุกคนใจ
เพราะพรุ่งนี้ทุกคนใช้ร่างกายแล้วฮะ
แมลงก้นกระดก
ไม่
เขาจะนิ่งเขาจะนิ่งเขาจะเปียกเขาจะแฉะแล้วนี่โอ้
จริง พอละ เราต้องปิดไลฟ์ไหมต้องปิดไลฟ์ไหม
Slow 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 นี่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 
อะไร คะ chaotic
ทุกคนปิดไลฟ์ก่อนปะ
ปวดขา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เฮ้ยใช้ร่างกาย
เมาดีกว่า อันนี้อะไรคือ slow อยู่เหรอ
ไป Let's go let's go
ลาลาอูลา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 
เอาปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์แล้วปิดไลฟ์
แม่ปิดไลฟ์นะคะขณะนี้ oh my god oh my god
จะบ้ากับไก่อันเนี้ย ไม่ชอบสีเขียว เก็บเศษเก็บเศษ
เศษอะไรบ้าง ไม่มีเศษอะไรละ
ไปไปแล้ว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 
สวัสดีค่ะ